ทุ <No. S 2> เรียนเป็นลูกเนาะจ้ะเจ็ดสิบเอ็ดเกือบเจ็ดสิบสองยูโรแบบเป็นแพ็กสองแพ็กห้าสิบสี่ยูโรเนาะจ้ะ สว,ส,สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้็มกคนกดช่องบรอนั์แฟมิลี่แล้วนะจ๊ะวันนี้ลืมกดตื่นแต่เช,เช้านะจ๊ะพากันตื่นแต่เช้าไปรับน้องทุเรียนนะจ๊ะจองทุเรียนเขาไว้ขับรถไปกับสองชั่วโมงนะจ๊ะสองชั่วโมงกว่ากว่ารูปนี้เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองยูโรเละคะ่ะเป็นเงินไทยก็ประมาณสองพันหกแพ็กสองแพ็กนี้ห้าสิบสี่แพ็กไว้ยี่สิบเจ็ดยูโร เงินไทยก็ประมาณแค่กละพันเง mm ี hmm. mm ้ยนะมอสมอสแพ็กละเก้ายูโรน,นจะจ๊ะ mm hmm. แล้วเราจะมาชิมว่าอันเป็นลูกกับไอที่เป็นกล่องอะ่ะอันไหนจะอร่อยกว่ากัน One t r i d a y ด o m ก on. ชิมก่นอนว่าช่วงนี้ส่งไปสนีไม่ได้แล้วค่ะอิตาลีร้อนมากถ้าเกิดจะกินทูเรียนต้องไปซื้อเองทีช่ชิมก่อนนะะ okay. เนื nou, wa, o, ้อยังแข็งอยู่นะคะแต่ว่าอ๋อขมๆหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เร็วพวกสำรวจเช็ค everything

กินรอบนี้ก็ที่นี้ปีหน้าค่อยกินเนาะค่ะคือ,อกระเป๋าแบนเลยอะ นี่ก็น่าจาเะเละแล้วจะดูว่าจะรสชาติเป็นยังไงคู่สวยว mm hmm. แล้วค่ะเราชิมก่อนวันไตร นิ่มนิ่มแลวนะคะรสชิม,มดีิบอร์ดเป็าไหมอืมอืมต้อไปเก็บเนื้อนะจ้ะได้รีเอาทิ้งเนื้อติดอยู่มันแพงเนาะค่ะต้องกินให้หมดอันนี้อร่อยค่ะอันเป็นลูกอร่อยอันเป็นแพกจะออกขมๆหน่อยเนาะ Yeah, that's much better. I mm. think this one they open when they're shipping in Thailand. That's much better. That's probably the best one we've gotten that's not been in Thailand. You know, even America. Mm -hmm. No. Nice. Mm -hmm. That's quite enough. เนาะคะ่ะแบบเป็นลูกจะอร่อยกว่าแบบเป็นแพ็คเนาะคะ่ะถ้าเกิดเราได้แบบเลือกได้ถูกลูกนะคะ่ะแบบเป็นแพ็คจะออกขมๆุหน่อยนะะึงอร่อยค่ะเยวชิมก,ก่อนนะคะ ก็อร่อยอยู่เนะค่ะลูกสดดีคลิปนี้บีมก็ขอตัวไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บีมพามามาร้านขายของไทยนะจ๊ะ

สูเรียนเนาะคะ่ะนี่ก็จะเป็นพวกผักไทยแต่วันนี้มันไม่ไมค่อยสดเท่าไรเนาะคะ่ะชีบเลื่อยผักกระเฉดน้ำเนาะคะ่ะผักแรว อมเนาะจ้ะแต่มันไม่สดแล้วมีใบใบเตยสตอ